พามาเบิ่งปลาในคลองอีกครับ นี่หลังจากฝนตกมาปลามันขึ้นอีกแล้วครับ ผมซูมให้เบิ่ง แม่นเบิดเด้อครับปลาเด้อนะ เอาแหมาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะซุ่มยิงก็ยิงพุ่นน่ะ โอ้ยแต่แม่นอยู่ทางบ้านเฮาน่ะคักเนาะนี่พุ่นน่ะแม่นเบิดเลย เอาแหมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ คลองบางปะอินเด้อครับเด้อนี่ ดูนะแม่นเบิดเลย แม่นไปเบิดเลยพุ่นน่ะ แม่นไปเบิดเด้อนี่ ไปฮอดพู้นเลยประตูน้ำพู้นน่ะ หลายคักครับพี่น้อง โอ้น่ะ ปลาใหญ่มันไล่กินปลาน้อยเด้อเมื่อกี้นี่ หลายคักพี่น้อง เอาแหมานำเอาเด้อพี่น้องเด้อ ประตูน้ำพระอินทร์นี่ พู้นน่ะ ถ้าแม่นเอาข่ายมาลงสิขึ้นได้บ่เนี่ย พู้นเขายิงก็มีพู้นน่ะเขายิง พู้นน่ะทางนี้เอาขึ้นหลายแล้วนะ ปลานิลเด้อครับเนี่ย ปลานิลเด้อพู้นน่ะ เห็นหัวจักพากอยู่นี่ปลานิลเด้นี่ เนี่ย แม่นเบิดเด้นี่ เห็นบ่น่ะ แม่นเบิดเลยนี่ ครับขอจบคลิปเท่านี้ครับผม